สหรัฐส่งสัญญาณต้องการถอนตัวและผลักดันสันติภาพที่เอื้อประโยชน์ต่อรัสเซียอย่างเห็นได้ชัด สถานการณ์ผลักดันให้เซเลนสกี้ต้องเลือกระหว่างยอมสูญเสียอธิปไตยบางส่วนกับเดินหน้ารบโดยไม่มีการสนับสนุนจากอเมริกาเหมือนเดิม ขณะที่ยุโรปซึ่งกำลังเจอปัญหาเศรษฐกิจเองก็ไม่พร้อมที่จะยืนเดี่ยวต่อกรกับรัสเซีย หากอเมริกาถอยจริง นาโต้เองก็เสี่ยงเสียทั้งความน่าเชื่อถือและอำนาจต่อรอง ยึดโปรครอฟไว้ไม่ง่าย ถล่มระบบป้องกันภัยอากาศ S-300 และเรดาร์ Niobiy SV2 ระบบ โดรนยูเครนจ้องถล่มคลังน้ำมัน 2 วันล่อไป 3 โรงติด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนในช่วงภาคเย็นกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับสงครามรัสเซียยูเครนปัจจุบันนี้นะครับมันเดินทางมาถึงจุดที่ยากกว่าเดิมท่านผู้ชมครับเพราะว่าการยุติความขัดแย้งมันซับซ้อนกว่า ตอนที่มันเริ่มต้นหลายเท่านักตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทีละตัวทีละตัวนี่แหละครับปัจจุบันมันโยงใยไปหลายภูมิภาคตามแนวทางสงครามยุคใหม่ที่มันเชื่อมโยงไปทั่วโลกท่านผู้ชมครับแม้ว่าเหตุผลการเปิดฉากรบของรัสเซียจะเข้าใจได้ไม่ยากในไม่กี่บรรทัดในช่วงเริ่มต้นของสงครามอันเนื่องมาจากว่าความกังวลด้านความมั่นคงจากการขยายตัวของนาโต้นี่แหละครับแต่เวลาเมื่อมันล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันท่านผู้ชมครับสงครามเกือบจะ4ปีพันธมิตรคนสำคัญพันธมิตรของยูเครนตอนนี้เริ่มเสียงแตกแต่พันธมิตรที่เสียงแตกและดูเหมือนมีปัญหานี่แหละครับมันกลายเป็นพันธมิตรที่เสียงดังที่สุดเมื่ออเมริกาผู้เล่นคนสำคัญของนาโต้เนี่ยครับภายใต้การนำของทรัมป์ส่งสัญญาณชัดเจนเลยนะครับว่าต้องการถอนตัวและผลักดันแผนสันติภาพที่เอื้อประโยชน์ต่อรัสเซียอย่างเห็นได้ชัดทั้งการให้ดินแดนยกดินแดนให้ที่ยึดครองรวมถึงการหยุดยั้งเส้นทางสมาชิกภาพนาโต้ EU ของยูเครนแลกกับผลประโยชน์มหาศาลที่อเมริกาจะได้รับจากรัสเซียรวมถึงการแยกรัสเซียออกจากจีนนี่แหละครับสถานการณ์มันผลักดันให้เซเลนสกี้นี่แหละครับ ต้องเลือกเอาระหว่างยอมเสียอธิปไตยบางส่วน กับเดินหน้ารบโดยไม่มีผู้สนับสนุนคนสำคัญอย่างอเมริกาแบบเดิมขณะที่ยุโรปนี่แหละครับก็กำลังเผชิญกับปัญหาของตัวเองนะครับด้วยความที่ไม่พร้อมที่จะยืนเดี่ยวต่อกรกับรัสเซียหากว่าอเมริกาถอยจริงนี่แหละครับนาโต้เองก็เสี่ยงเสียทั้งความน่าเชื่อถือและก็อำนาจต่อรองอเมริกากำลังจะกลับไปสร้างจักรวรรดิตัวเองในทวีปอเมริกาส่วนจีนนี่แหละครับก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีบทบาทนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าขยับตัวมากขึ้นเพราะว่าไม่สบายใจเหมือนกันถ้าเผื่อว่าสัญญาณรัสเซียอเมริกานี่แหละครับจะหันมาจูบปากกัน มันอาจจะลดความตึงเครียดลง การลดความตึงเครียดลงนี่แหละครับมันอาจจะกระทบผลประโยชน์ของจีนในด้านเอเชียตะวันออกทะเลจีนใต้และจีนนี่แหละครับก็ยังไม่ต้องการที่จะให้รัสเซียนี่แหละครับหันไปจูบปากกับอเมริกาเพราะว่านั่นหมายความว่ายุทธศาสตร์ของจีนที่จะดึงปูตินมาเป็นพวกและก็ต้านทานพลังอำนาจของอเมริการวมถึงท้าทายอำนาจอเมริกานี่แหละครับมันอาจสะดุดลง สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันมันจึงดูเหมือนว่าทุกฝ่ายนี่แหละครับกำลังเดินอยู่บนเช่นเชือกบางๆระหว่างสันติภาพจริงกับสันติภาพชั่วคราวจากความอ่อนล้าและโลกทั้งใบนี่แหละครับกำลังจับตาดูนะครับว่าเกมยุติสงครามครั้งนี้นี่นะครับมันจะลงเอยด้วยข้อตกลงที่มั่นคงหรือเพียงแค่การหยุดยิงที่พร้อมแตกหักได้ทุกเมื่อเพื่อแลกกับผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจทั้ง3ขณะที่สมรภูมิที่รบกันดุเดือดที่สุดในปัจจุบันนะครับเกิดขึ้นที่โปรครอฟครับท่านผู้ชมหลังจากมีรายงานนะครับว่ากองทัพรัสเซียนี่ครับสามารถบุกยึดเมืองโปรครอฟได้สำเร็จโดยมีรายงานเป็นคลิปวิดีโอนี่เลยครับที่ทหารของรัสเซียนำธงไปปักกลางนะครับจัตุรัสหรือว่าศาลากลางของเมืองโปรครอฟได้สำเร็จเป็นคลิปที่กำลังมีการเผยแพร่กัน สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่เลยครับถ้าเผื่อกองทัพรัสเซียสามารถบุกยึดโปรครอฟได้สำเร็จเมืองยุทธศาสตร์แห่งนี้เนี่ยครับถือเป็นเมืองหนึ่งในปราการสำคัญที่รัสเซียใช้เวลากว่า 20 เดือนนะครับในการที่จะเข้าถึงเมืองที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์แห่งนี้ท่ามกลางแนวป้องกันที่ยูเครนนี่แหละครับวางไว้อย่างหนาแน่นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับจังหวะที่ทั่วโลกกำลังจับตามองการเยือนรัสเซียของผู้แทนพิเศษของอเมริกาซึ่งนำโดยสตีฟวิตคอฟและก็ลูกชายของทรัมป์แต่ดูเหมือนว่ามันแฝงด้วยผลประโยชน์มากมายหลายประการทำให้สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนมันตึงเครียดมากขึ้นการสูญเสียโปรครอฟของยูเครนนี่แหละครับมันอาจส่งผลต่อสมดุลแนวรบด้านตะวันออกอย่างมีนัยสำคัญเพราะว่าพื้นที่แถบนี้นี่นะครับมันเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์สำคัญและเส้นทางเชื่อมโยงไปยังเมืองต่างๆสำคัญหลายเมืองการเสียเมืองนี้นี่นะครับมันจะทำให้รัสเซียสามารถขยับเข้าไปพื้นที่ตอนในได้เพิ่มมากขึ้นนี่ก็คือความสำคัญของเมืองโปรคอฟซึ่งทั้งสองฝ่ายพยายามที่จะยึดครองแต่สถานการณ์ที่รัสเซียประกาศยึดครองเนี่ยนะครับการรักษามันก็ไม่ง่ายท่านผู้ชม การที่ยูเครนนะครับจะปล่อยให้รัสเซียเขายึดครองง่ายๆนี่แหละครับไม่มีการต่อต้านนั้นดูเหมือนมันจะไม่เกิดขึ้นการยึดเมืองโปรครอฟดูว่าจะยากแล้วนะครับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าใช้เวลากว่า 20 เดือนเกือบ 2 ปีแต่การรักษาเมืองโปรครอฟเอาไว้นี่แหละครับมันก็ไม่ง่ายในสถานการณ์ปัจจุบัน ฉะนั้นการต่อต้านหรือว่าการกำจัดความได้เปรียบของรัสเซียขณะที่ยังยึดโปรคอฟนี่เลยครับมันจึงยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากกองกำลังของยูเครนท่านผู้ชมครับมันมีรายงาน
การสูญเสียอย่างหนักของอุปกรณ์ทางทหารในพื้นที่ดอนบาสนะครับโดยเฉพาะที่โปรครอฟรัสเซียนำระบบป้องกันภัยอากาศมาไว้จำนวนมากนะครับมีรายงานการสูญเสียทรัพย์สินระบบป้องกันภัยอากาศมูลค่าสูงถึง3รายการมันถูกทำลายยูเครนโจมตีฐานยิง S-300 ของรัสเซียและเรดาร์ Niobiy SV2 เครื่องได้สำเร็จท่านผู้ชมครับการที่รัสเซียนำระบบป้องกันภัยอากาศมาวางไว้แถบนี้เป็นจำนวนมากเลยครับมันก็ถูกทำลายมากเหมือนกันการสูญเสียระบบดังกล่าวส่งผลกระทบต่อความสามารถในการตรวจจับและตอบสนองระยะไกลของรัสเซียในดอนบาสหน่วยข่าวกรองกลาโหมยูเครนเลยครับยังคงกดดันและทำลายโครงข่ายระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียอย่างหนักด้วยการโจมตีด้วยโดรนอย่างแม่นยำถึง2ครั้งต่อระบบเรดาร์และก็ขีปนาวุธทรงคุณค่าเจ้าหน้าที่ข่าวกรองกลาโหมได้ดำเนินการโจมตีแบบประสานงานกันและทำสำเร็จอย่างดีเยี่ยมท่านผู้ชมครับ การโจมตีฐานยิง 9A83 ของรัสเซียซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ S-300 นี่นะครับโดยมีรายงานนะครับว่าฐานยิงดังกล่าวกำลังปฏิบัติหน้าที่รบอยู่ในขณะนั้นซึ่งตอกย้ำถึงจังหวะเวลาและความแม่นยำทางยุทธวิธีของการปฏิบัติการ
นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมครับกองกำลังโดรนยูเครนนี่แหละครับยังได้ไปโจมตีและทำลายระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EWR 330 ZH7 CH นี่ครับที่หายากได้อีกด้วยท่านผู้ชมครับมันมีรายงานนะครับว่ากองกำลังลาดตระเวนนะครับ และหน่วยปืนใหญ่ของยูเครนนี่นะครับจากกองพลน้อยเชอร์นีริสนะครับได้ทำลายสถานีเรดาร์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ R330 ZH C-Tel ของรัสเซียที่หายากและมีมูลค่าสูงและเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและหายากที่สุดของรัสเซียระบบนี้เลยครับออกแบบมาเพื่อตรวจจับวิเคราะห์และก็สกัดกั้นสัญญาณวิทยุโดยอัตโนมัติรวมถึงการสร้างสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ทรงพลังซึ่งสามารถรบกวนการสื่อสารการนำทางและก็ช่องทางการควบคุมโดรนพูดง่ายๆก็คือมันไปขัดขวางการทำงานของโดรนยูเครนนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการครั้งนี้นี่นะครับที่มันประสบความสำเร็จนั้นก็ได้ด้วยความร่วมมืออย่างราบรื่นระหว่างทีมลาดตระเวนของโดรนทางอากาศและหน่วยปืนใหญ่เลยครับเมื่อผู้ควบคุมโดรนจากกองพลน้อยสามารถระบุตำแหน่งสถานี EW ที่ซ่อนอยู่ได้จากนั้นจึงระบุลายเซ็นและยืนยันตำแหน่งทันทีที่พิกัดถูกส่งไปเนี่ยครับปืนใหญ่ของยูเครนก็โจมตีอย่างแม่นยำทำลายระบบก่อนที่จะสามารถเคลื่อนย้ายหรือว่าเริ่มใช้มาตรการตอบโต้ได้ความพยายามที่จะประสานกันนี่แหละครับตอกย้ำว่าการบูรณาการข่าวกรองและก็อำนาจการยิงที่แม่นยำนี่แหละครับยังคงส่งผลต่อความสำเร็จในสนามรบของยูเครนต่อไป นอกจากนี้ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันยังมีรายงานนะครับว่าปฏิบัติการของโดรนยูเครนนี่เลยครับยังได้ไปโจมตีคลังน้ำมัน2แห่งในรัสเซียซึ่งโดรนของยูเครนโจมตีคลังน้ำมัน2แห่งในภูมิภาคตัมบอฟและวอลเนตนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมามันทำให้เกิดไฟไหม้และถังน้ำมันได้รับความเสียหายท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและก็เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วและพยายามช่วยกันสกัดไฟที่กำลังลุกลามอย่างไรก็ตามท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ของยูเครนรายงานนะครับว่าการโจมตีดังกล่าวได้โจมตีคลังน้ำมันนิกิฟอโลสกายาในหมู่บ้านดามิทิกานะครับซึ่งอยู่ห่างจากตัมบอฟประมาณ 45 กิโลเมตรคลังน้ำมันแห่งนี้มีถังน้ำมัน 14 ถังความจุ 1440 ลูกบาศก์เมตรคลังน้ำมันแห่งนี้เป็นของลอตเนปและเคยเป็นส่วนหนึ่งของตัมบอฟนิฟเฟปโปรดักต์นะครับซึ่งเป็นผู้จัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่นรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาค นอกจากนี้มันยังมีรายงานการไปโจมตีคลังน้ำมันแห่งที่ 2 ในภูมิภาควอโรเนตของรัสเซียครับท่านผู้ชมผู้ว่าการอเล็กซานเดอร์เซฟกล่าวว่าโดรนถูกยิงตกสร้างความเสียหายเล็กน้อยต่อถังเชื้อเพลิงหลายถังแต่ไม่ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้นี่ก็เป็นการรายงานของเจ้าหน้าที่รัสเซียเขา ท่านผู้ชมครับไม่มีรายงานการบาดเจ็บและผู้ว่าการก็ไม่ได้ระบุสถานที่เกิดเหตุกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานนะครับว่าโดรนปีกตึงของยูเครน102 ลำถูกสกัดกั้นและถูกทำลายเหนือดินแดนของรัสเซียเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้วันที่
Я охуел, глянь, ебашит.
2 ธันวาคมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมโดรนยูเครนก็ไปโจมตี คลังน้ำมันล
Сука, слава богу, блядь, огня не уебал.
อสเนปที่เมืองลิฟนี่นะ
Видишь,
ครับแคว้นออริออนทำให้ถังน้ำมัน2ถังถูกไฟลุกไหม้
это уже, видишь, химия горит.
และได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนกัน
Я не знаю, видишь. Вон, глянь, видишь, полыхает.
ผู้ชมครับความเสียหายต่อระบบป้องกัน S-400 รวมถึงเรดาร์เตือนภัยและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับ มันจะทำ
У меня мысль дошла, понял, до видоса, думаю,
ให้การตอบโต้ของ ยูเครนโดยเฉพาะการใช้อากาศยานเพิ่มมากขึ้นทั้ง F-16 และ MiG-29 ที่เริ่มปฏิบัติการเพิ่มขึ้นเพื่อเมื่อระบบป้องกันต่างๆเหล่านี้มันหายไปนั่นหมายความว่าแม้รัสเซียจะยึดได้แต่การรักษาไว้มันก็ไม่ง่ายเช่นกันนะท่านผู้ชมถ้าระบบป้องกันที่ถูกทำลายไปนั้นรัสเซียยังไม่สามารถจัดหามาทดแทนได้ดูเหมือนว่าระบบป้องกันภัยอากาศรัสเซียนี่แหละครับอยู่ในพื้นที่ไหนๆมันก็ถูกทำลายเป็นว่าเล่นเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่ถ้าเผื่อบริเวณใดมันขาดระบบป้องกันนี่แหละครับการโจมตีมันก็จะมากสักหน่อยยกตัวอย่างเช่นภูมิภาคไครเมียคาสโดดาเนี่ยนะครับรวมถึงท่าเรือโนโวโรซิสปฏิบัติการของโดรนยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีทุกวันในพื้นที่แถบนี้เพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศในพื้นที่แถบนี้มันร่อยหลอลงไปทุกทีแทบจะไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วในปัจจุบัน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ